ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟน้ำตก ในเส้นทางรถไฟสาย กาญจนบุรี เส้นทางรถไฟสายมรณะสะพานข้ามแม่น้ำแคว นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ด้านด้านเหนือนะครับ ของสถานีรถไฟน้ำตก แล้วก็ขบวนรถไฟที่จอดอยู่นะครับ เป็นขบวนรถไฟโดยสาร ซึ่งขบวนหนึ่งก็คือขบวน เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ที่จอดอยู่อีกฟากหนึ่งนะครับ เป็นรถ นำเที่ยวนะครับ ขบวนพิเศษนำเที่ยวที่ เก้าศูนย์เก้าเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ นะฮะหัวรถจักรสีส้มๆหมายเลข สี่หนึ่งสี่หก นะครับ ส่วนขบวน ที่จอดอยู่หัวรถจักรหมายเลข สี่หนึ่งสามเก้า กับรถบจสสีเขียวๆนี่ก็เป็น รถท้องถิ่นนะครับ ระหว่างน้ำตกไปธนบุรีนะฮะ แต่วันนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมา เดินทางไกลนะครับ เป็นการเดินทางไกลระหว่างจากสถานีรถไฟน้ำตก นะครับ ไปทาง สุดปลายรางฝั่งทาง เส้นทางรถไฟที่จะมุ่งหน้าไปทางพม่านะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่เดินไปถึงพม่านะครับ เพราะเราคงจะตายกลางทางก่อน <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถึงแค่ปลายรางสถานีเป็นป้ายอยู่รถไซโยกเนาะ ป้ายอยู่รถไซโยกนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับเราจะเดินกันจากด้านฝั่งทางนี้นะฮะ ฝั่งทาง ตอนนี้เราหันหน้าไปทางพม่านะครับ โหพูดเหมือนอยู่ตะเข็บชายแดนยังไงไม่รู้
มันก็ตะเข็บชายแดนอยู่ดิ
<laughs> นะฮะ อันนี้เป็น เส้นทางรถไฟสายน้ำตกนะครับ แล้วก็ขบวน ที่จอดอยู่นะครับ สี่หนึ่งสี่หก ขบวน เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ นี่นะฮะ หันกลับไปฝั่งนู้นเป็นสถานีน้ำตกนะครับ ตอนนี้เราเดินมาทางนี้นะฮะ เราจะ เป็นการเดินบนทางรถไฟนะครับ เพราะว่า เป็นการสำรวจเส้นทางรถไฟนะครับ นี่นะ อ่ะ ว่าไม่รอด <laughs>
ไม่ใช่เขาเจอลม ไม่เขาเจอลมสิบบาร์เข้าไป
นี่นะครับ อ่า สักพักขบวนที่ เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ จะ อ่าทำสับเปลี่ยนนะครับ มาที่ทางประธานนะครับ เพื่อเตรียมจะ เตรียมจะออกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถือโอกาสนี้นะครับ ถ่าย ขบวน เก้าหนึ่งศูนย์ ด้วยนะครับ
มีโฮมสเตย์ด้วย มา
ตอนนี้นะครับก็ กางร่ม กางเลยเองอ่ะ กางเลยร่มอ่ะ ร้อน ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินไปที่ปลายปลายปลายรางนะครับของเส้นทางรถไฟสายมรณะหรือว่าเส้นทางรถไฟสายน้ำตก นะครับซึ่งในอดีตเส้นทางรถไฟสายนี้นะครับเป็นเส้นทางรถไฟของ อ่าทางทหารญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งได้นำเชลยศึก สงครามมหาเอเชียบุรพาเนี่ยนะครับมา ทำการก่อสร้าง นะครับแต่ว่า ทางที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นทางที่การรถไฟปรับปรุงใหม่หมดแล้วนะครับแทบจะไม่เหลือซากอะไรที่เป็น ของเก่าเลยนะฮะแม้แต่เหล็กรางรถไฟแม้แต่หมอนหมอนก็เป็นหมอนคอนกรีตหมดแล้วนะครับ อาจจะมีก้อนหิน ที่เป็นของเก่าอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเราคงไม่รู้นะว่าไหนเก่าไหนใหม่ นะครับเรามาเดิน สำรวจเส้นทาง ศึกษาเส้นทางสายประวัติศาสตร์ไปพร้อมๆกันนะครับ ประแจตัวนี้นะครับเป็นประแจตัวสุดท้าย ในเส้นทางสายน้ำตกนะครับ ประแจสับรางด้านเหนือสุดของสถานีรถไฟน้ำตกนะครับซึ่งรางรถไฟที่นี่นะครับ ก็หลังจากที่การรถไฟได้ปรับปรุงใหม่ก็เป็น รางขนาดใหญ่หรือว่า รางร้อยปอนด์นะครับแล้วก็หมอนคอนกรีตหมดแล้วนะครับ ซึ่งในสมัยสงครามโลกจริงๆที่ญี่ปุ่นเขา เขามา ทำการวางรางเนี่ย เป็นรางขนาดห้าสิบปอนด์ นะครับแล้วก็เป็นหมอนไม้ด้วยนะฮะ นี่นะฮะ มันจะทุลักทุเลนิดนึงนะฮะเพราะว่าเรา เดินอยู่บนทางรถไฟนะครับ ซึ่งเส้นทางรถไฟจากตรงนี้นะครับไปจนถึงปลายรางเนี่ย หรือป้ายหยุดรถไซโยกเนี่ย จะใช้ระยะทางประมาณเก้าร้อยเมตร ซึ่งจะใช้เวลาในการเดินประมาณสัก อ่ายี่สิบนาที อ่าแต่ว่าเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะก็จะใช้เวลาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ จุดนี้เป็นทางตัดที่ มีเครื่องกั้นถนนนะครับ